จะรอเที่ยงคืนในวันเกิดเธอ ทุกๆปี อยากจะเป็นคนแรกที่อวยพร ตั้งแต่นาทีที่เริ่มวันใหม่
สวัสดีครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายวิธีการเล่นกันก่อนดีกว่านะครับ คอร์ดที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับ เสียงมันก็จะต่ำกว่าของคีย์ต้นฉบับนะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับ เราก็ต้องใช้กาโป้ ถ้าไปที่ช่องที่3นะครับ แล้วก็เล่นคอร์ดเดียวที่ผมแนะนำไป ก็จะเป็นคีย์เดียวกับของต้นฉบับเลยนะครับ มาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ วิธีการตีคอร์ดก็จะแบ่งออกเป็น2แบบหลักๆนะครับ มันจะมีสีแดงและก็สีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันก่อน สีแดงผมก็จะตีแบบนี้นะครับ ลง ลง ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลง ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราตีลงขึ้นที่ผมใส่วงเล็บไว้นะครับ เราจะไม่ตีก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะตีแบบ โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ยังไงก็ได้ หรือว่าจะตัดออกก็ได้ จะตีแค่ลง2ครั้งก็ได้ ลง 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 เราใช้เป็นแบบนี้แทนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูท่อนแรกนะครับ
จะรอเที่ยงคืนในวันเกิดเธอทุกๆปี อยากจะเป็นคนแรกที่อวยพร ตั้งแต่นาทีที่เริ่มวันใหม่
จะสังเกตว่าผมจะไม่ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ถ้าใส่ลงขึ้นมันก็จะออกมาเป็นอีกแบบนึงนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราใส่ลงขึ้น ในวงเล็บเข้าไปมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
จะรอเที่ยงคืนในวันเกิดเธอ ทุกๆปี อยากจะเป็นคนแรกที่อวยพร ตั้งแต่นาทีที่เริ่มวันใหม่
จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้อธิบายตรงสีน้ำเงินเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นสีน้ำเงินนะครับ ผมจะเล่นเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง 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 ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ สังเกตตอนที่ผมใส่ลงขึ้นเข้าไป ผมจะ ยกมือ ตอนที่ตีขึ้นที่สุดท้าย เพื่อเตรียมที่จะไปจับคอร์ดอื่นนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงประมาณนี้นะครับเราจะยกทั้งสองจังหวะทั้งลงแล้วก็ขึ้นหรือว่ายกจังหวะเดียวจังหวะสุดท้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับหรือว่าเราจะไม่ตีก็ได้นะครับช่วงที่ลงขึ้นในวงเล็บเราจะตีแค่ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนก็ได้ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างไปแล้ว ก็ย้อนดูนะครับเมื่อกี้ก็เล่นให้ดู2รอบก็ลงขึ้นแล้วก็ไม่ลงขึ้น จะประมาณนี้นะครับแล้วมันจะมีตอนที่ตีทีเดียวด้วยนะครับทีเดียวนี้คงจะไม่ต้องอธิบายนะครับก็คือตีลงไปทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูว่าในเพลงผมจะเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงที่ว่า ผมร้องเพลงนะครับผมจะหรี่เสียงนักร้องไว้นะครับเพราะว่าบางช่วงมันร้องเพี้ยนแล้วพาให้ เราฟังแล้ว มันเพี้ยนตามนะครับ ผมก็ร้องไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพลงใหม่ๆบางทีก็ฟังรอบสองรอบ เอาพอเป็นเพลงนะครับ ก็ลองไปฟังดูนะครับ ว่าในเพลงเล่นแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไปฟังกันเลยนะครับ
3 4จะรอเที่ยงคืนในวันเกิดเธอทุกปี อยากจะเป็นคนแรกที่อวยพร ตั้งแต่นาทีที่เริ่มวันใหม่ จะจองที่นั่งข้างคนขับให้เธอทุกวัน ไม่ว่าจะไกลเท่าไรไม่หวั่น ถ้ามีเธอไปด้วยกันคงดี ปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกันหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวัน เธอว่าวันครบรอบเรา จะเป็นวันที่เท่าไร วันใดที่ได้สวมกอด พูดว่ารักตลอดไป เมื่อไรที่รักยาวนาน จะมอบแหวนแทนรักนี้ไร ถ้าวันแรกของเธอกับฉัน เริ่มวันนี้เลยดีไหม อยากมองหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายในทุกคืน และเพื่อเจอเธอจนจะรีบตื่น ต่อให้เมื่อคืนฝันดีเพียงใด อยากเดินข้างเธอจนวันที่เดินแทบไม่ไหว อยากจะใช้ทุกชั่วโมงที่มี เก็บทุกนาทีไว้ให้แค่เธอ ปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกัน หากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวัน เธอว่าวันครบรอบเรา จะเป็นวันที่เท่าไร วันใดที่เดินสวมกอด พูดว่ารักตลอดไป เมื่อไรที่รักยาวนาน จะมอบแหวนแทนรักนิรันดร์ถ้าวัน แรกของเธอกับฉัน เริ่มวันนี้เลยได้ไหม